ฉลองครบรอบ 11 ปีสุดยิ่งใหญ่สำหรับบริษัทบอนซองจำกัดค่ะ บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงาม ที่บริหารงานโดยคุณเอกนกรกรหิรัน งานนี้แพทย์หญิงตรีสุรางค์ ลิ้มไพบูลย์ผู้บริหาร TREESURANGCLINIC ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับบริษัทบอนซอง พร้อมทั้งยังได้รับรางวัล BonSongAward2022 อีกด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตรีสุรางค์ ลิ้มไพบูลย์นะคะ จาก TREESURANGCLINIC ค่ะค่ะ
ไงบ้างเอ่ยครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลของเราก็จะเป็น Top Most นะคะ ในการยอดใช้เนี่ยโบท็อกนะคะ ยี่ห้อฮูเจลนะคะ ติดลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยที่อยู่กับคู่กับเรามานานถึง 11 ปีนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนาะ ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจกันมากเมื่อประมาณ จะว่าไปก็ 2 ปีเนาะที่มันมีการแบบชะงักกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเสริมความงามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นข้อดีมากนะคะ พอหลังจากที่เปิดโควิดขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนเนี่ยกลับหันมาดูแลตัวเองกันเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยการตอบรับไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกนะคะ ก็จะมีโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์การปรับรูปหน้าเนี่ยทุกคนนะคะ คือเยอะมากนะคะ หลังจากที่ได้รับการผ่อนผันแล้วก็เปิดกันมานะคะ เลยทำให้แบบตอนนี้ก็คือ happy แล้วนะคะ ตอนก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเนาะก็จะมีอุปสรรคกันบ้างนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะก็โอเคกันหมดเนาะตอนนี้ happy ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนื่องจากว่าที่คลินิกของเรานะคะ ก็จะเป็นเด่นทางเรื่องการปรับรูปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมนะคะ ที่ TREESURANGCLINIC มีหมดทุกอย่างที่สำคัญนะคะ คลินิกของเราเนี่ยหมอดูแลเองค่ะ อันนี้คือจุดเด่นนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมีต่างชาตินะคะ เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย booking กันเข้ามาตอนนี้คิวยาวกันมากเลยทำให้แบบ หมอคิดว่าการที่เรา ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น สวยมากขึ้นนะคะ บอกต่อกันมากขึ้นเนี่ยทำให้แบบทุกคนเนี่ยกลับมาใช้บริการกันเยอะกว่าเดิมประมาณนั้นค่ะ ในส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีการขยายเพิ่มค่ะ เนื่องด้วยตอนนี้ค่ะ ด้วยการที่แบบการรองรับของลูกค้าของเราอะค่ะ ที่เรียกได้ว่าแน่นมากจนคิดว่าน่าจะต้องมีการขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าในแนวทางนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้านะคะ เราก็จะมีการปรับเพิ่มเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการใช้บริการของลูกค้ามากขึ้นนั่นเอง ก็คือ 1 ที่ของเรานะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีมาตรฐานเป็นสากล อันนี้คืออันดับที่ 1 อันดับที่ 2 นะคะ ฝีมือค่ะ หมอที่เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอเองหรือว่าหมอที่อยู่ที่คลินิกทุกท่านนะคะ ได้รับการ training ทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ยังบินไป training ที่เมืองนอกอยู่ 1 คนนะคะ ที่ประเทศเกาหลีค่ะ สุดท้ายใครอยากใช้บริการนะคะ ก็แนะนำนะคะ เข้าไปที่ Facebook TREESURANGCLINIC หรือไม่ก็ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการนัดคิวผ่านทางช่องทาง LINE แอดเท่านั้น เราไม่รับเคส Walk in นะคะเนื่องด้วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะคะ ดังนั้นเราจะมีเวลาเคส by เคสได้เยอะขึ้นนะคะ
แต่ใครสนใจจะปรึกษาได้ก่อน
ปรึกษาได้ก่อนค่ะ ใครสนใจสามารถปรึกษาได้ก่อน แล้วก็อย่าลืมนัดคิวกันเข้ามานะคะ อย่าลืมทักไปที่ LINE @TREESURANGCLINIC ค่ะ